ดราม่ายังบ่จบติครับพี่น้อง มีคนแบบว่าให้แม่แพรวพราวแสงทองบอกว่า คนต้นเรื่องยังหัวเราะยิ้มได้พะนะ อืมข่อยนึกว่ามันมันจบแล้วเด้พี่น้องครับ เพราะว่าเห็นเมื่อวานนี้เพิ่นก็ไปได้ไปคุยกันแล้วเนาะทางอ่าบอสบีกับแม่แพ้วเพิ่นก็ได้เดินทางไปเจอกันอยู่ที่ห้างนะครับ ไปเจอกันอยู่เซ็นทรัลอุดรนะครับแต่เห็นแม่แพ้วได้ลงข่าวบอกว่า ตอนนี้ต่างคนต่างใจเย็นลงมากแล้ว คุยกันแล้วตอนนี้เราเป็นพ่อและแม่ให้ลูก และยังอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวได้เหมือนเดิม แต่ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาปรับจูนเข้าหากัน ขอเวลาเราได้ทบทวนอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ขอบคุณทุกคนที่คอยให้กำลังใจนะครับอืมนี่นะครับเป็นรูปรูปนี่เนาะอู้พอได้เห็นเป็นค่ะอ่าโพสต์นี่ละหลาย ๆ คนก็คงอ่ะโล่งใจแล้วครับพี่น้อง ต่อให้ตอนนี้เพิ่นก็ยังบ่ได้ว่าประกาศว่าเพิ่นจะกลับมาเป็นสามีภรรยากัน แต่กะว่ากลับมาอยู่ในครอบครัวเดียวกันอยู่ในบ้านหลังเดียวกันแล้วก็เป็นพ่อของเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกนำกันนะครับดูแลครอบครัวช่วยกันเนาะประคับประคองวงช่วยกันอืมแล้วหลังหลังจากนั้นนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าบอสบิ๊กก็ได้ประกาศคือกันได้โพสต์ก็บอกว่า สถานะตอนนี้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอ่าวงเล็บคุยกันแล้ว และยังคงเป็นพ่อแม่ให้ลูก และแบ่งเวลาดูแลลูกทั้งสองคนให้ดีที่สุด ผมก็จะอยู่ทั้งอุดรธานีและเที่ยวไปมาระหว่างอุดรธานียโสนะครับ เดินหน้าต่อไป move on นะครับผมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นกระไดโพสต์กันค่ะเป็นโพสต์โพสต์นี่นะครับผมอ่ะสรุปเรื่องเล่าวตอนเนี้ยคือว่าอ่ะเพิ่นก็ได้คุยกันแล้วล่ะใจเย็นทั้งสองฝ่ายแล้วก็ได้ไปเจอกันเมื่อวานนี้เนาะแล้วก็ได้คุยกันอ่ะก็ตอนนี้ก็สถานะก็คือเป็นพ่อแม่ของลูกแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีของกันและกันอ่ามือนานะครับ เวลาผ่านไปอาจจะปรับความเข้าใจกันได้ แล้วกับอาจสิกลับมา เป็นสามีภรรยากันที่กับอันนี้กับมีรุ่นนะครับผมเราก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปเนาะอืมแล้วหลังจากนั้นนะครับผมกับมีข่าวที่อ่าผู้จัดการแพรวพราวแสงทองหรือว่าพี่ยุ้ยพี่นิลุยนะครับผมนิลุยชาแนลนะครับ พี่ยุ้ยก็ถึงกับวูบเป็นลมเลยนะ เพราะว่าความเครียด ผู้ด่ากะด่าคักด่าเนด่าไปถึงผู้จัดการ อืมทั้งโทษด่าทั้งพิมพ์ด่าแชทด่าทั้งอยากปกป้องหมู่เทิงถือด่าเอง โอ้ยน้อขอคนละหนึ่งกำลังใจให้นี่ลุยหน่อยค่ะ ขอโทษนะมึง รักมึงยุ้ยผู้จัดการแพรวพราวท็อปไลน์ก็อยากเจ้าหูนั่นล่ะว่ายังพี่ยุ้ยนะครับผมคุณนี่ลุยนี่ผู้จัดการแพรวพราวท็อปไลน์นี่ก็โดนคือกันโดนดราม่าคือกันว่าเป็นคนกลาง เป็นคนที่ใกล้ชิดแม่แพรวที่สุด เป็นคนที่ใกล้ชิดกับพ่อบิ๊กคือกัน เป็นหยังคือบอไกลเกลียเป็นหยังคือบอเคลียเป็นหยังคือบอนู่นนี่นั่นเป็นหยังปล่อยคือปล่อยให้เรื่องมันเกิดขึ้นใหญ่ขนาดนี้นะฮะพี่ยุ้ยก็ได้ออกมาบอกมือว่านนี้แล้วก็บอกว่าเพิ่นกับพยายามมาได้พยายามเป็นกาวใจประสานร้อยราวตรงนี้ พยายามโทรไปหาทั้งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พยายามโทรไปหาทั้งแม่แพรวพราวแสงทองนี่ ให้แบบว่าใจเย็นทั้งคู่แล้วก็พยายามประสานพยายามไปบอกแม่แพรวบอกว่าให้เคลียร์กันคุยกันแล้วทั้งแม่แพรวก็ได้ คุยกับพ่อบิ๊กแล้วแต่ก่อนที่จะเดินทางไปคุยอ่าไปเจอกันแล้วนะครับผมเพิ่นก็ได้คุยกันแล้วเนาะพี่ยุ้ยนะครับเพิ่นก็ได้ทำดีที่สุดแล้วทำดีที่สุดแล้วแต่ที่นี่ด้วยความเครียดสะสมมาหลายๆมื้อแหละครับพี่น้องจนล่าสุดก็ได้เข้าไป admit อยู่โรงพยาบาลครับผมอ่ะ admit อยู่ที่โรงพยาบาลเนื่องด้วยความเครียดด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างเนาะ อ่าแล้วก็มาไล่ไทม์ไลน์เมื่อคืนนี้นะครับทั้ง อ่าพอวิรพงษ์วงศิลป์กับได้เดินทางไปเซอร์ไพรส์แพรวพราวแสงทองนะครับแม่แพรวก็ได้มาโพสต์บอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะขอบคุณเจ้าภาพใจดี อ่าพี่น้องชาวกุมภวาปีอุดรธานีขอบคุณพ่อวี มาเซอร์ไพรส์ลูกแฮชแท็กไปถึงวีรพงษ์วงศิลป์นะครับแล้วก็ขอบคุณติ๊บนำใจที่มอบให้หนูขอบคุณแฟนคลับในไลฟ์สดขอบคุณที่รักกันนะครับ แล้วก็ไปต่อขอนแก่นมือนี้นะครับงานของเพิ่นอยู่ขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นนี่นะครับอยู่ที่โรงพยาบาลราชพฤกษ์นะครับ นี่ทีนี้ลุยเพิ่นกับนอนอยู่โรงพยาบาลครับพี่น้องก็ขอให้พี่ยุ้ยนะครับขอให้หายไวๆได้เลยเด้อ ตอนนี้กำลังใจร้ายแล้วล่ะขอให้หายไวๆครับเชื่อว่า สองสามมื้อที่ผ่านมานี่คือสิเมื่อยกันหลายเนาะคือสิปวดคือหัวคือสิเครียดกันหลาย อืม พี่ยุ้ย อ่ะแล้วล่าสุดนะครับเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นคลิปนั่นแหละพี่น้องบอกว่า แฟนอ่าเพนแม่แพ้วพราวแสงทองโพสต์แบบนี้เพราะว่ากระแสดราม่าผมก็เชื่อว่ายังมีคนที่เข้าไปดราม่ากันอยู่เยอะอีหลีทุกช่องทางนะครับอืมต่อให้เพิ่นจะคุยกันแล้วเคลียร์ยังกันแล้วแต่ว่าคนดราม่ากันยังดราม่าอยู่คือเก่าอ่า นี่ล่าสุดแม่แพ้วพราวแสงทองกับเด็กคนบอกว่า คนต้นเรื่องยังหัวเราะยิ้มได้ยังยิ้มได้พะนะอืมถ้าฉันถ้าถ้าฉันไม่ยิ้มไม่เข้มแข็งแล้วจะเอาแรงที่ไหนทำมาหากินแม่นอีหลีว่าแม่นเพิ่นโตคนเดียวได้พี่น้องเพิ่นมีลูกมีครอบครัวแล้วก็เพิ่นก็ยังมี ลูกน้องเพิ่นสมาชิกในองค์กรเกือบร้อยชีวิตนะครับ โพสต์นี่ นี่นะครับผมกับเสื้อว่าตอนนี้ก็ยังมีดราม่าอยู่เดี๋ยวเสื้อว่าบ่อีกบ่กี่มือคนก็จะลืมแหละครับผมอาจจะอันนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็มารอลุ้นว่าทางแม่แพ้วพราวแสงทอง กับพอบิ๊กนี่จังใดอนาคตสิเป็นจังใด ก็จะก็จะอ่าเขาเรียกว่ากลับมา happy ending กันเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้เพื่อนก็ happy นะครับเพื่อนกับเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเป็นพ่อและแม่ของลูกนะครับฝากแฟนคลับแฟนเพลงกะให้เข้าใจเพื่อนน้ำเด้อพี่น้องเด้อเรื่องของครอบครัวเพื่อนนั่นแหละครับกะให้เพื่อนตกลงเพื่อนเคลียร์กันเอาเองเฮาในฐานะ เอฟ ซี แฟนคลับเป็นห่วงได้ อ่าคอมเมนต์ก็พยายามเบาลงนิดนึงเพราะว่า ไม่อยากจะสาวความยาวให้มันมากไปกว่านี้เนาะ อืม แต่ว่าล่าสุดนะครับผมแอบเห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นโพสต์ เหมือนเพิ่นจะไปสร้างบ้านอยู่อุดรบอกพี่น้องครับ เพิ่นเลือกแบบบ้านอะเด้ เตรียมสร้างคฤหาสน์นะพี่น้องนะเริ่มต้นใหม่ยังไม่สายที่อุดรธานีก่อนที่ผมจะไป เซ็นสัญญาก่อสร้าง เอฟ ซี แฟนคลับช่วยซอยเลือกแน่แบบใดเหมาะกับบ้านของหนุ่มโสดวสันครับ แบบใดพี่น้องครับก็สวยทั้งสองแบบเลยนะพี่น้อง ผู้จะมากว่าแบบใดสวยซอยเพื่อเลือกแน่ ส่วนผมผมว่าผมมักแบบนี้ครับ ผมมาดูแบบว่า ดูขาวสะอาดดูโล่งดีอันนี้ก็สวยก็ดูเก๋ๆไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันเนาะ สวยทั้งสองแบบครับ อืม แล้วก็เห็นทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นลงอ่านี่ล่าสุดนี่ พร้อมแล้วเด้อแดนเซอร์ทีมแดนเซอร์วันที่สามมีนาคมโตเกียวมิวสิกสตรีมมิ่งครั้งที่หนึ่ง บริหารงานโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะเพิ่นสิมีไลฟ์สดนะครับเป็น อี พี แรกนะครับผมเป็นสตรีมมิ่งของทางโตเกียวมิวสิกนะครับวันที่สามมีนาคมนะครับผมพี่น้องอย่าลืมฝากอ่า เข้าไปเบิ่งไลฟ์สดกันเนาะพี่น้องเนาะเราก็ไปดูความยิ่งใหญ่อลังการของทางโตเกียวมิวสิกกันว่าเพิ่นเสียออกมาได้สมบูรณ์แบบขนาดไหนแต่ว่าระดับพอบิ๊กแล้วนี่ ความสามารถล้นเหลืออยู่แล้วนะครับผม และล่าสุดนะครับทางเฟซของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่น้อง ทิติวุฒินะครับขออภัยครับเพิ่นก็ได้อัปเดตบอกว่า ขอบคุณ พี่ชายพี่สาวแอนบอยโทรมากำลังใจเพิ่น นี่ขอบคุณพี่ชายกับพี่สาว ขอบคุณกำลังใจที่ดีจากพี่ชายพี่สาวที่น่ารัก ครับ อ่าโอเคครับอ่ะนี่ก็คือเป็นร่วมเรื่องเล่าในช่วงนี้นะครับผมที่บ่าวโจ้ดีไซน์นำมาร่วมๆกันทั้งของฟังของแพรวพราวแสงทองแล้วก็ฟังของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเอามาบอกให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้รับฟังกันเนาะพี่น้องเนาะสรุปเรื่องเล่าตรงนี้ก็จบแล้วรถทัวร์ได้จอดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เลิกดราม่าเลิกเข้าไปคอมเมนต์แบบว่า ไปดราม่าเพิ่นได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะปล่อยให้เรื่องนี้เป็นเรื่องของเพิ่นได้คุยกันได้ตัดสินปัญหากันอ่าเขาเรียกว่าแก้ไขเอาขออภัยครับแก้ไขปัญหาตรงนี้กันซอยกันสองคนในครอบครัวเพิ่นละกันครับเฮาในฐานะ เอฟ ซี แฟนคลับกับเป็นกำลังใจให้เพิ่นครอบครัวของเพิ่นและกับองค์กร ทางแสงทองฟินแลนด์แล้วก็ทางโตเกียวมิวสิกนะครับขอให้ เฮงๆปังๆขอให้เจ้าภาพจ้างงานเข้ามาหลายๆนะครับขอให้เป็นเรื่องงามยามดีแล้วกันครับผ่านดราม่าผ่านปัญหามากก็ขอให้เป็น มืออื่นหรือว่ามือนี้มืออื่นนี่ก็คือเป็นวันใหม่ฟ้าใหม่ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆน้ำกันครับสำหรับวันนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ขอลาไปก่อนนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ